เอ็ม กระตุ้ดเอ้ย <laughs> เอ็มมึงดูหนังนะ เอ็มเอ้ย เออดีเชียยังนะลูก อันนี้แม่เก็บแล้วเปื้อนแล้ว เอาเต้นเต้น เอ็ม เต้นเอ็มเต้นลูกเต้นเต้นเออเต้นดู เต้นดูเต้นดู เต้นอย่างเอ็ม เอา <laughs> ปะโลหัวมา ดิ หายัง ลูกหายังอยู่บังน้องนี่เป็นตายกับน้อง เอ็ม หายไปลูก ไม่เหนื่อยป่ะลูก อ๋อดิอยู่ใส่ลูก เข้าไปยังอะนะ ฮะ ออกมา ออกมา ไว้ ออกมาดู ออกมาให้แม่เบิ่งลูกลุก ลูกยืน เข้าไปอีกเลย ออกมาไหม อ๋อดิโอ้ย มาเอ้ย ป้ามาหลักหลิดโทรศัพท์ ป้า โต โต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  โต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 ดีดี อ๋อดิ อ๋อดิไอ อ๋อดิ ดี จ้าเอ จ้าเอเขาไปยังนะ ฮะ ลูกเขาไปยัง เอ็มลูกเห็นเอาดีบ่ลูก ดี อ๋อดิ ลุก ลุก ลูกเขาไปยังอะนะ ฮะ ออกมาไหม ออกมา เอาเซ็ตเซ็ตแน่แน่ออกมาไหม เอา อัดเมียรถลูก อัดเมียรถมันดื้อแล้วเนาะ เดี๋ยวออกมาไหมลูกออกมาไหม เข้าไปยังอันนั้นนะ แน่ แน่มันเห็นจะเอา <laughs> แน่ อัดเมียลูกอัดเมีย เอา เอาติ๊กจักกันดู ติ๊กจักกันดู จะ โอ้ย อ่ะจิกจักกันจิกจักกัน จิกจัก เอาก็ถือเอื้อยแล้วลูกนั่นนะ อาจิกจักเอ้า เจ็ด สึกสิ่ง มีแต่พิษมีแต่ญาติกันแต่ละมือสู้นี่มันเป็นอะไร ฮะ โอ้ยช่องไอ้น้องเพิ่น <laughs> ตีนเอาลงใหม่ยังตีนนะ ฮะ เฮ้ย ดื้อ เอ็มดื้อ